มาหดเบี้ยบักพริก อันนี้หาบเดียวตินี่ ฮอดนี่ กล้าเบี้ยบักพริก พริกหนุ่มเขียวหนุ่มขาว นะครับ ผู้หด <laughs> นี่ล่ะ แต่กี้ตอนบ่ทันได้มีเครื่องไฟฟ้าก็ใช้บัวหดจั่งซี้ล่ะ หาบหดเอา ยามมันต้นใหญ่แล้ว ยามเราเอาไป <coughs> ปลูกใส่แปลงใส่หยัง บ่ได้เป็นหนาน เพาะปลูกแบบนี้ เราไปปลูกใส่แปลงใส่หยังก็ นี่แหล้ว ตักแบบนี้ล่ะ หาบหดเอา บ่ได้สำบายคือจั่งซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้นี่ โอ้ย สำบายแรง ดึงสายยางหดได้เลย อย่างได้ตักหาบมาหดเอาก็ นี่ละ ยามนี้ ยามมากล้า ต้นน้อยน้อยนี่ล่ะ กล้าได้สองแบบ สามแบบ แล้วแต่เราสิกล้า แต่กล้าแบบเป็นหนานนี่ก็ดูแลง่ายครับ บ่ได้ดูแลเป็นจำกัดเป็นต้น อันนี้ก็ดูแลเป็นแปลงเป็นหนานเลย พอใหญ่ พอปลูกแล้วก็เอาไปถอนมาปลูก กล้าแบบใส่ถุงดำหรือใส่ถาด ด้วยแกลบดำ ด้วยดินเพาะชำ ก็กล้าได้ ก็แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดกล้าสิปลูก แต่ว่าหดล้าบ่ แต่ละหนานนี่จักหาบ
สามสี่
ฮะ
สามครึ่ง
แม่นบ่ แบบธรรมดาแม่นบ่
อ้าว มันธรรมดา
เอ้า มันแบบธรรมดาแบบว่า
ปกติ
เปียกปกติใช่ไหม
ก็แบบปกติ
ก็คือสามหาบครึ่ง ถ้าคันแบบอันนั้น แบบมันใหญ่ก็ประมาณสี่หรือห้าหาบ เพื่อความชื้น เพื่อความชุ่ม ความชื้นนาน เออ หนานบักยาว เอาแต่พุ้น มาเรื่อยๆ จนฮอดพี้ นี่ครับ <coughs> กล้าไว้ข้างนาข้าว ข้าวนาปังนะครับ นี่ เป็นข้าวชัยนาท อันนี้ก็ข้าวคือกันครับ มันเป็นข้าวเหนียว ข้าว กข 6 บรรยากาศ โอ้ ท้องฟ้า นี่ครับ ตักจากห้วยหนอง จากคลอง เพิ่นเอามาหด หนานที่บ่ทันได้หดกับหดแล้วมันจะเป็น เบิ่งจากเฟียง เฟียงส้มกับบ่ส้ม ถ้าหดง่ายเนาะ เบิ่งแต่หดง่ายเนาะ แต่ว่าไปหดเองนี่ หดล้าเติบอยู่เด้ ย่างนี่สองหนานตกหนานละสามหาบ สี่หาบ สองหนานก็แปด ตีไปโลดเก้าหาบ แปดเก้าหาบ อันนี้ดีเด้อครับนี่ นี่หม่องคลอง คลองตักน้ำมันอยู่ใกล้ บางหม่องนี่คลองตักน้ำอยู่ไกลไกลพุ้นนี่ ฮอดส่ำพุ้น ส่ำหม่องอันกระสอบขาวๆ พุ้น อยู่ต้นแก่พุ้นล่ะครับ ประมาณพุ้นล่ะ บางหม่องน้ำไกล อันนี้ใกล้ๆ สู้สู้ <laughs> ใกล้แล้วแล้ว ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนี่ด้วยนะครับ